ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คุณอยู่กับช่องทีวีเปิดไม่ได้เกมเมอร์นะ <coughs> ก็วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม obs นะ เป็นโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมนี้นะ ให้ ให้เนี่ยพิมพ์ใน Google ว่า obs นะ พิมพ์ตามผมเลยนะ แล้วก็กดเลือกไปเนี่ยคนแรกคุณก็จะเจอกับ obs ตรงนี้นะ ให้กดเข้าไปนะครับ และก็ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะ เลื่อนลงมาดูบ้างนะ ให้กดไปลง Windows นะ เออ แล้วก็จะมีให้ดาวน์โหลดอะไรนะครับ ก็พอเราได้โปรแกรมนี้ก็ก็คือจะโปรแกรมนี้นะครับ เนี่ย นะ ให้เราเข้าไปนะ โอ้ยแต่ว่าผมใช้โปรแกรมนี้อัดอยู่นะครับ ก็ ถ้าถ้าใครยังไม่เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ให้กดมาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเลือกให้เป็นภาษาไทยแบบผมนะครับ นะครับก็เลื่อนลงมานะ ทีนี้ก็ปรับเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเราไม่ได้ stream หรอกนะครับ เห็นไหมครับก็ปรับไปตามผมนะครับวิดีโอครับนี่นะครับ ผมว่าไม่บอกไม่ทำแล้ว ก็ มันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าใครยังไม่เป็นหน้าจอแบบที่เอาไว้อัดอย่างนี้นะ ให้กดมาที่บวกตรงนี้นะครับเป็นภาษาอะไรก่อนนะ แล้วกดมาที่บวก แล้วก็กดไปที่ที่ไหนวะ เออที่ไหนวะ เออนี่ครับ กดไปกดมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเพิ่มเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เราอัดแล้วแล้วก็หยุด แล้วก็กดอัดนะครับ แต่ตอนนี้ผมบันทึกอยู่นะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะแต่มันจะมีให้เลือกเอ่อเอ่อไฟล์ เอ่อ จะมีให้เลือกที่เลือกเลือกเก็บเก็บวิดีโอนะ แต่ผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็หาดูที่ช่องอื่นนะครับ แต่ผมไม่หาวิธีให้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำเฮ้ย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย